บทที่สเก,ก้าเทวตาอุยโยชนคถา,ทาบทสงท่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมปตางังปุญญาสัมปทางัง สเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทยะศีลังรักขันตุสัพทพาภาวนาภิราตาโหตุคาฉันตุทเทว,วตาคาตาสเพพุทธาพรปัต,ตาปเจกานันจะยังพลังรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสภโสสเพพุทธาพรปัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสพโสสเพพุพธทธาพลปตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสพโสสเพพุพธทธาพลปรตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสพโสสเพพุทธาพลปตตาปเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะ รักขังพันธามิสสพโสสเพพุทธาพลระปตาปเจการนจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสสพโสสเพพุทธาพลระปตาปเจการนจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสสพโสสเพพุทธาพลระปตาปเจการนจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสพโส สเพพุทธาพระปตตาปัเจกานันจะย,ยังพลังอราหาันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโซ